ครับสำหรับเพลงนี
เพลงสุดท้าย
้ ออกจากความรู้สึกของต้าว ที่พี่ๆแม่ๆเอ็นดูตั้งแต่ย่างข้าวสู่วงการ
<laughs> ก็อ่านประวัติเหรอ
จนถึงปัจจุบันนี้
<laughs> มันว่าอ่านประวัติเลยอ่ะ
<laughs> ต้าวเกิดวันที่ <laughs> ต้าวเกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม
<laughs>
ปัจจุบันนี้อายุ สิบเจ็ด ปี
ไผว่าโง
เต็ม่เสียงเลย
ไผ ว่าบ่เจียมตัวกะสร้าง ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้ากับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมาสิถูกเจ้าเอิ้นมันว่าร่มเหลวก็หา ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก
สวัสดีนะครับแม่ต้อย
มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้าเสมอ